สวัสดีครับ วันนี้พามาชมท้องทุ่งนาครับ อากาศเย็นๆตอนเช้า แล้วก็ลมเอื่อยๆ เสียงนก แล้วก็เสียงธรรมชาติในท้องนานะครับ เอาไว้เผื่อคนต่างจังหวัดที่เข้าไปอยู่ในเมืองหรืออยู่ในห้องแอร์นะครับ เพื่อจะได้ระลึกถึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญของท้องไร่ชาวไร่ชาวนานะครับ เพราะว่าเป็นช่วงแห่งความหวังความฝันผลผลิตที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเฝ้ารอคอยมาในรอบ1ปีนะครับ แล้วก็ในท้องไร่ท้องนานั้นนอกจากจะสวยงามในแบบต่างจังหวัดแล้วก็ยังมีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ชวนให้มาเดินชมลองฟังเสียงธรรมชาติโดยไม่มีปรุงแต่งนะครับ